เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่เรากวาดใบไม้ที่มันร่วงเกลื่อนพื้น แล้วพอเห็นพื้นมันโล่งสะอาดขึ้นมาทันทีเนี่ย โห มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะ เรียบง่าย ๆ แต่แบบพอใจสุดๆ เลยแหละครับ วันนี้เราจะเอาภาพที่คุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ มาลองสำรวจอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือการจัดการกับเจ้าใบไม้ที่มันอยู่ในใจของเรานี่เอง เอาละครับ มาดูกัน ความต่างนี่มันชัดเจนสุดๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ คือใบไม้บนพื้นเนี่ยนะ เราแค่เอาไม้กวาดมาจัดการแป๊บเดียว เกลี้ยง เรียบร้อย แต่แต่พอเป็นใบไม้ในใจเท่านั้นแหละ โอ้โห มันกลายเป็นคนละเรื่องไปเลย เอ๊ะและทำไมล่ะทำไมการทำความสะอาดความคิดความรู้สึกของเราเนี่ย มันถึงได้ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้นะ แล้วไอ้เจ้าใบไม้ในใจที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อืม จริง ๆ มันก็คือสิ่งเหล่านี้แหละครับ ความทรงจำเก่าๆที่มันเจ็บปวด ความรู้สึกเสียใจ ความโกรธ ความผิดหวัง แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่สไลด์นี้ชี้ให้เราเห็นก็คือ มันไม่ใช่แค่ความคิดที่แบบผุดขึ้นมาแล้วก็ลอยไปลอยมานะ แต่มันคือสิ่งที่เราเลือกที่จะยึดมันเอาไว้เองต่างหาก โอ้โห นี่แหละครับ ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลย และนั่นแหละครับ มันก็เลยพาเรามาเจอกับปัญหาใหญ่เลย ซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับตัวเองแน่ๆ เรามาดูประเด็นแรกกัน ความย้อนแย้งของความพยายาม มันเป็นความรู้สึกที่น่าหงุดหงิดมากเลยนะครับ คือยิ่งเราพยายามจะกวาดมันออกไป ยิ่งพยายามจะสลัดความคิดแย่ๆพวกนี้ทิ้งไปเท่าไหร่ รู้สึกไหมครับว่ามันกลับยิ่งเกาะติดเราแน่นขึ้นไปอีก เหมือนกาวเลย คือมันเป็นเรื่องจริงที่แบบน่าอึดอัดใจมากเลยนะ เราเนี่ยสามารถจัดบ้านช่องให้สะอาดเอี่ยมอ่องได้ ควบคุมโลกภายนอกได้หมดเลย แต่ในเวลาเดียวกัน ข้างในใจของเรากลับยังรก ยังวุ่นวาย เต็มไปด้วยเศษซากของอดีตเต็มไปหมดเลย ภาพนี้มันสะท้อนความขัดแย้งกันสุดๆเลยนะครับ ระหว่างโลกภายนอกกับโลกข้างในใจของเรา ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ในสไลด์นี้มันมีคำพูดที่แบบว่าสรุปแก่นของปัญหาได้ตรงเผงเลย ก็คือ ยิ่งพยายามปัดทิ้ง ยิ่งกลับหยิบขึ้นมาคิดซ้ำ ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราบอกตัวเองว่า เฮ้ย อย่าไปคิดเรื่องนั้นนะ สมองเราต้องทำไงครับ มันก็ต้องดึงเรื่องนั้นขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะบอกตัวเองว่าอย่าคิด กลายเป็นว่าการที่เราพยายามจะผลักไสมันออกไป มันคือการไปเชื้อเชิญให้ความคิดนั้นกลับเข้ามาอีกรอบซะงั้น โอเค ในเมื่อการใช้แรงกวาด การใช้แรงฝืนมันไม่ได้ผลแล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ เอาละครับ ในส่วนที่ สอง นี้เราจะมาลองสำรวจหนทางใหม่ หนทางที่ทำให้ใจเราโปร่งเบาขึ้น ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนวิธีจากการกวาดแบบแข็งๆ การต่อสู้ผลักไสแบบเอาเป็นเอาตาย ไปสู่การแค่มอง หรือว่าเฝ้าดูมันอย่างอ่อนโยน และด้วยความเข้าใจ หัวใจของวิธีใหม่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเห็นตามความเป็นจริง ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปพยายามทำใจให้มันว่างเปล่านะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการยอมรับความจริงง่ายๆ ข้อหนึ่งครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีเกิดขึ้น มันตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปเอง เป็นเรื่องธรรมดามากๆ คือหน้าที่ของเราคือแค่เฝ้าสังเกตการณ์ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ไม่ต้องเข้าไปแทรกแซงอะไรเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เรามาลองดูวงจรของความคิดกัน จริง ๆ มันมีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆ แค่นี้เองนะ หนึ่ง คือมันเกิดขึ้นมาปึ้ง สอง มันก็ตั้งอยู่กับเราสักพักหนึ่ง แล้วก็ สาม เดี๋ยวมันก็จะจางหายแล้วก็ดับไปเองในที่สุด ขอแค่อย่างเดียวเลย คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นี่แหละครับธรรมชาติของมันเป็นแบบนี้จริง ๆ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันก็ตั้งอยู่บนความจริงพื้นฐานแค่ข้อเดียวเลย ข้อเดียวจริงๆก็คือ ไม่มีอะไรที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดกาลไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นใบไม้บนพื้นหรือว่าใบไม้ในใจเราก็ตาม พอเราเข้าใจและยอมรับความจริงข้อนี้ได้แบบสุดหัวใจเมื่อไหร่ วิธีที่เราจะรับมือกับความคิดของเราก็จะเปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ พอเราเปลี่ยนวิธีคิดจากการกวาดที่เหนื่อยๆมาเป็นแค่การมอง ผลลัพธ์ที่ได้มันก็คือความสะอาดในรูปแบบใหม่เอี่ยมเลยครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้ความสะอาดที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง มันคือการที่เราปล่อยให้ใบไม้ร่วงหล่นไปเองตามธรรมชาติ แล้วเราก็จะพบว่าใจของเรามันก็สงบลงได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องว่างเปล่าเลย สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยคือ เป้าหมายเดิมของเราเนี่ยมันเหมือนกับการพยายามจะสร้างใจให้มันว่างเปล่า โล่งๆ เหมือนห้องปลอดเชื้อเลย ซึ่งเอาจริงๆมันฝืนธรรมชาติมาก แล้วมันก็ทำให้เราเหนื่อยสุดๆ แต่เป้าหมายใหม่ของเราเนี่ยคือการยอมรับและปล่อยวาง เพื่อให้ได้มาซึ่งใจที่มันโปร่งเบา และสงบ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติกว่ากันเยอะเลยครับ ใช่เลยครับ เป้าหมายของเรามันไม่ใช่สวนที่ต้องไม่มีใบไม้สักใบเลย เพราะนั่นมันผิดธรรมชาติ แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือความรู้สึกโปร่งเบา เหมือนกับว่าภาระหนักๆที่เราต้องคอยกวาดใจตลอดเวลา มันถูกยกออกไปแล้ว แล้วก็เป็นความสงบที่มันเกิดขึ้นมาจากข้างในจริง ๆ เป็นความสงบที่แบบยอมรับทุกอย่างได้ตามที่มันเป็น และนี่ก็คือบทสรุปที่ผมว่ามันสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเหนื่อยยากกับการกวาดใบไม้ในใจต่อไปแล้ว เราก็แค่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ปล่อยให้มันตั้งอยู่ แล้วเดี๋ยวมันก็จะร่วงหล่น และจางหายไปตามเวลาของมันเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะลองทิ้งคำถามเอาไว้ ให้แต่ละคนได้ลองกลับไปสำรวจใจของตัวเองกันดูนะครับว่า แล้ววันนี้ใบไม้ในใจของเราเป็นยังไงกันบ้าง เรากำลังพยายามกวาดมันอย่างเหนื่อยล้าอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังเรียนรู้ที่จะปล่อยให้มันร่วงหล่นไปเองอย่างสงบ